ตอนที่ 20 สวมกอด ฉันยังเป็นจิ่งว่างเหมือนตอนที่ยังเป็นเด็ก ภาพต่อจากนี้ไปจะให้ภาพมันบรรยายเองนะคะทุกคน อย่า ถึงว่าไม่อยากให้ฉันถอด กลัวว่าฉันจะเห็นว่านายเองก็อยากขนาดนี้ หึ หยุดพูดสักที ไม่อยากเห็นตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากแบบนี้ จะต้องหนีไปจากตรงนี้ พี่ก็กระตุ้นความต้องการของฉันได้อย่างง่ายดาย จะทำยังไงถึงห้ามได้ ตอนที่ 21 ประชุมพรุ่งนี้ยกเลิกไม่ได้เหรอ ฉันเจอหลิงเฉินแล้วคงไปไม่ได้ งั้นเอาอย่างนี้ ฉันกับหลิงเฉินจะบินกลับพรุ่งนี้ตอนเช้า จะพาฉันกลับ ไม่มีทาง ให้กลับไปที่นั่นอีกนะเหรอ ไปหยิน ยังไม่นอนเหรอ กำลังจะนอนแล้ว ฉันคิดถึงนาย ส่งตำแหน่ง เอ๊ะ หนึ่งคนกำลังแชร์ตำแหน่ง ทำไมหลิงเฉินถึงได้แชร์ตำแหน่งมา เขาจะต้องมีเรื่องแน่ๆ ฉันต้องรีบไปหาเขาให้ได้ <sighs> ตื่นแล้วเหรอ อืม ซ่อน พรุ่งนี้เรากลับบ้านกันนะ ถ้าปฏิเสธไปตอนนี้ เขาจะต้องจับตาอย่างเข้มงวดมาก ได้ครับ เดี๋ยวฉันจะออกไปข้างนอก นายอยู่ที่นี่อย่าไปเที่ยวเพ่นพ่านล่ะ ครับ ใส่เสื้อ ตอนนี้แหละ เอ๊ะ มันถูกล็อกเอาไว้ ตอนที่ 22 ถือว่ายังดีที่แค่อยู่ชั้นสอง สูงจังเลย ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาตอนไหน ถ้าไม่หนีก็จะไม่ทันการ โดดเลยละกัน หลินเฉิน เอ๊ะ ระวัง อ้า รับไว้ ล้มทับ โอ้ย เป็นอะไรไหม ไม่ได้เจ็บตรงไหนใช่ไหม ไปหยิน ฉันไม่ได้เจ็บตรงไหนแล้วนายล่ะ ไม่เลย รีบไปกันเถอะ อืม จะไปไหนกัน หลินเฉิน จี้หลินเฉิน นายคิดจะหนีไปจากฉันงั้นเหรอ รู้ก็ดีแล้ว รู้ก็ดีแล้วนี่ งั้นก็อย่ามายุ่งกับเขาอีก มาข้างหน้า จับคนที่มาขัดขวางออกไป ครับ พวกแกคิดจะทำอะไร อ้า โอ้ย หยุดได้แล้ว จีว่าง บอกพวกเขาให้หยุด อ้า เหยียบ ผมจะไปกับพี่ พี่พูดอะไรผมก็จะยอมทำทุกอย่าง ปล่อยเขา นายพูดว่าจะยอมทำตามทุกอย่างใช่ไหม ตอนที่ 23 งั้นนายต้องกลับไปกับฉัน กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเมื่อก่อน อย่าตอบตกลงนะ ฉันไม่เป็นไร เขาไม่ฆ่าฉันหรอก ล้วงออกมา หลินเฉิน นายไม่รู้หรอว่าพ่อฉันเป็นคนยังไง เล็งเป้า พ่อของจีว่างเป็นมาเฟีย อย่าทำเขา ผมจะไปกับพี่ เที่ยวบินจะถึงที่สนามบินนานาชาติหงเฉียวในอีกไม่ช้า ผู้โดยสารทุกท่านโปรดใส่ซะ พี่กลัวว่าผมจะหนีขนาดนั้นเลยเหรอ คนเยอะ กลัวว่านายจะหลง ฉันว่างทางนี้ ว่าไงกระต่ายน้อยที่หนีไป ตอนที่ 24 ไปไหน ไป กลับบ้านกัน พี่ไม่ต้องใส่กุญแจมือก็ได้นะ ปลดออก ฉันกับเสี่ยวเฉินจะไปเอากระเป๋า พวกนายไปรอที่รถ อืม เฮ้ย เป็นไง นายไม่ได้เต็มใจที่จะกลับมาใช่ไหม เพราะมีบางอย่างที่ยังวางไม่ได้ พี่เขาแตกต่างจากเมื่อก่อนเหมือนคนละคน ปลดออก เอ๊ะ ไอ้นี่มันแค่เรื่องหมูหมู ฉันเป็นถึงลูกของมาเฟีย ตอนนี้นายเป็นอิสระแล้ว ถ้านายอยากจะหนีก็ไปได้เลย พอเป็นอิสระแล้วจริงๆ นายก็ยังเป็นคนที่ไม่ปล่อยวาง ตอนนี้ถ้าไม่รีบหนีแล้วก็จะหนีไม่ได้แล้วนะ ทำไมไม่ไป จี้หลินเฉิน นายมันโง่ นายบอกว่าเฉินว่างเปลี่ยนไปแล้วงั้นนายก็คอยดูก็แล้วกัน ว่าเพราะอะไรเขาถึงได้เปลี่ยนไป เอ๊ะ ถ้าเกิดนายทนไม่ไหวก็กลับมา ตอนที่ 25 โย่ หลินเฉินล่ะ ฉันเป็นคนปลดล็อกกุญแจมือเขาแหละเองแหละ เขาไปแล้ว โกรธ บ้าเอ้ย ฉันทำให้เขาโกรธแล้วจริงๆ นาย ใจเย็นก่อน ตอนนี้คงหนีไปไหนได้ไม่ไกล รีบตามไป ปล่อย จี้หลินเฉิน อดทนไว้ ถ้าเดินกลับไปนายจะหนีไม่พ้นอีกแล้ว หลินเฉิน พอเสียนายไป จีว่างก็เหมือนกับสิงโตที่บ้าคลั่ง แล้วก็จะค่อยๆกลายเป็นลูกแมวจรจัดที่น่าสงสาร ถ้าเกิดเฉินว่างรู้ นายอาจจะตายแน่นอน อย่าคิดว่าฉันจะช่วยนาย ถ้าเกิดผมหายไป พี่อาจจะเป็นแบบเฉินว่างก็ได้ อืม ผมจะกลับแล้ว เรื่องของคนสองคนปล่อยให้เขาจัดการกันเองเถอะ หลิงเซิง หลิงเซิง ได้โปรด กลับมา ตอนที่ 26 เงยหน้า ผมก็แค่ไปเข้าห้องน้ำ ไม่ต้องห่วงหรอก ผมไม่หนีไปไหนหรอก กอด ฉันก็แค่ ฉันยังทำไม่ได้ที่จะต้องเห็นเขาเสียใจ เฉินชวน นายอยากเที่ยวเดินไปกลับกับฉัน ยังไงก็ไม่ พี่ไม่เห็นเหรอว่าพี่หัวเสียซะขนาดนั้น ถ้ากลับไปเขาไม่ตีผมตายเลยเหรอ นายยังจะกลัวอยู่เหรอ เห็นว่านายไม่เคยกลัวอะไรเลยนี่ ดึง ผมกลัว กลัวจะรอถึงวันที่พี่ชอบผมไม่ได้ ถ้าผมทนไม่ไหวก็คงต้องล้มเลิก เอ๊ะ ฮะ ฮ่าฮ่าฮ่าดูสีหน้าพี่สิ จริงจังไปเปล่าเนี่ย เป็นไงบ้างล่ะ รู้สึกอะไร เกลียว โกรธแล้วจริงๆเหรอ รอผมด้วยสิ เขายอมแพ้ นั่นก็เป็นสิ่งที่ฉันต้องการ ไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมฉันถึงรู้สึกกลัว รอผมด้วยสิ ทำไมถึงทิ้งกระเป๋าเอาไว้ ตอนที่ 27 ยังโกรธอยู่เหรอ เหยียดเต็มแรง โอ๊ย เสี่ยวเฉิน พี่จำไว้เลย คืนนี้จะต้องเสียใจ ฮึ นายเป็นคุณหนูที่ใช้ชีวิตที่มีเกียรติและร่ำรวย บุกมาตอนกลางคืนก็หลายครั้ง จะทำสำเร็จเมื่อไหร่ พี่หยุดรถเราเข้ามาในป่าแล้ว พี่เฉิน ฮ่าฮ่า ไม่คิดว่าพี่จะรีบขนาดนี้ รถเสียต่างหากล่ะ ดูเหมือนเราจะรอให้รถผ่านมา ถ้าโทรเรียกบริษัทรถเทรอตอนนี้ก็ต้องเป็นชั่วโมง อ้ารอนานจัง เย้ สวรรค์เข้าข้างฉันแล้ว งั้นเราน่าจะใช้เวลานี้ให้เป็นประโยชน์ ไปกันเถอะ แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้ว กอด นายไปคนเดียวเหอะ ฉันไม่สนใจหรอกนะ ผลัดออก พี่เฉิน มามะ บิดตัว หืม ย่า ถ้ามีอารมณ์ก็อย่าแสดงอาการที่ข้างนอก เดี๋ยวก่อน พาพวกเรา พวกนายต่อกันเลย ความรักไม่ต้องเลือกสถานที่กับเวลาเลย ขับผ่านไป ดีเลย พี่เฉิน เรามาต่อกันเถอะ หยุดได้แล้ว ตอนที่ 28 อีก1 ชั่วโมง รถเทเทอร์จะมาเหรอ งั้นก็เร็วๆแล้วกัน เฉินชวน นายจะไปไหน พี่ไม่มาผมก็เดินไปเอง สมาธิสั้น เอ๊ะ พี่จะไม่มาไม่ใช่เหรอ ถ้านายหายไปแล้วฉันจะกลับไปรายงานหลงเฉินได้ยังไง ฉันจะหลับสักหน่อย พี่เฉิน พี่พักผ่อนแบบนี้จะดีจริงๆเหรอ นายคิดว่าฉันจะกลัวที่นายเป็นแบบนี้ อย่าบ้าไปหน่อยเลยนี่ ที่นี่ไม่ใช่บ้านนะ ลุกขึ้น พี่เฉิน ทางที่ดีพี่อย่าขยับ ลูกรักของพี่อยู่ในมือผมแล้ว นาย ชวน ปล่อย ไม่ พี่ขอร้องผมสิ ถึงขอร้อง ผมก็ไม่หยุดหรอก อย่าท้าทายกับความอดทนของฉันนะ ท้าทายมันจะเป็นยังไงเหรอ พี่จะลงโทษผมยังไงล่ะ หมดแล้วนะคะในวันนี้นะคะ ถ้าทุกคนดูถึงตอนจบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย